สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็เจอกับอ้ำอีกแล้วในช่อง AMARI A ค่ะ วันนี้นะคะอ้ำจะพาทุกคนมารู้จัก ห้า วิธีสร้างรายได้เสริมออนไลน์นะคะทุกคนซึ่งเป็นวิธีที่สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาสะดวกสบายทำได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็รายได้ค่อนข้างที่จะดีและอีกอย่างก็คือสามารถทำได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ทุกคนซึ่ง ห้า วิธีที่อ้ำได้คัดมาบอกทุกคนในวันนี้นะคะ เป็นวิธีที่อ้ำแบบเคยทำแล้วด้วยนะคะ แล้วก็รายได้ดีจริงก็เลยอยากจะเอามาบอกต่อทุกคนนะคะ มันมีอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะต้องขอขอบคุณ Mitrade นะคะที่เป็นสปอนเซอร์ของเนื้อหาดีๆในคลิปนี้นะคะ และวิธีแรกที่เป็นการหารายได้เสริมที่อ้ำจะมาแชร์ทุกคนฟังนั่นก็คือ การขายของออนไลน์นั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าการขายของออนไลน์นะคะ เป็นวิธีที่ฮิตมากๆที่คนนำมาแบบเออหารายได้เสริมกันเนาะทุกคน ซึ่งวิธีนี้นะคะตัวอ้ำเองก็ทำด้วยนะคะ การขายของแบบตามแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ dropship affiliate หรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะ ทุกคนก็ล้วนทำกันแบบเยอะมากๆ แล้วทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะคะ ว่าเป็นวิธีที่สามารถสร้างรายได้ได้ค่อนข้างที่จะดี แล้วก็ใช้แค่มือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่มีใจรักในการขายของนะคะ ก็อย่าลืมเก็บวิธีการขายของออนไลน์นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการสร้างรายได้เสริมให้เราค่ะ และวิธีการสร้างรายได้เสริมวิธีที่สองที่จะมาแชร์ให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือการเป็นติวเตอร์ออนไลน์นั่นเองค่ะ การเป็นติวเตอร์ออนไลน์นะคะ ก็คือนิยมมากๆในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในวัยเรียนหรือว่าวัยทำงานนะคะ ทุกคนก็สามารถเป็นติวเตอร์ได้หมดเพียงแค่เรามีพรสวรรค์หรือว่าความถนัดในด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสอนเปียโน สอนเล่นเปียโน สอนเล่นดนตรี สอนเรื่องบุคลิกภาพ สอนทำอาหาร สอนภาษาอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนสอนกราฟิกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีพรสวรรค์ด้านใดด้านหนึ่งเราก็สามารถเป็นติวเตอร์ได้เลย แล้วก็สอนออนไลน์ได้ด้วยนะคะ คือทำได้ที่บ้านเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยมีพรสวรรค์ถนัดด้านใดด้านหนึ่งมากๆนะคะ ก็สามารถมาเป็นติวเตอร์ได้เหมือนกันอ้ำรู้สึกว่าก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าทำมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมเก็บไว้พิจารณากันด้วยนะคะ และวิธีที่สามในการหารายได้เสริมที่อ้ำจะพาทุกคนมารู้จักนั่นก็คือการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นั่นเองค่ะ การเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ สามารถทำได้ทั้งเพศชายเพศหญิงนะคะ เพียงแค่เรามีใจรักในการทำคอนเทนต์หรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ในการแบบเออทำคอนเทนต์ต่างๆลงแพลตฟอร์มของเรานะคะ ทุกคนเราก็สามารถทำอาชีพนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่รายได้ค่อนข้างที่จะดี ไม่ว่าจะได้ค่าตอบแทนเป็นเงิน หรือว่าบัตรกำนัลหรือว่าสินค้าที่เราได้มารีวิวนะคะ ก็เป็นกำไรของเราทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีใจรักในการทำคอนเทนต์นะคะ ก็อย่าลืมมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์หรือว่า content creator กันนะคะ และวิธีการสร้างรายได้วิธีที่สี่ที่จะพาทุกคนมารู้จักนะคะ นั่นก็คือการขายภาพออนไลน์นั่นเองค่ะ การขายภาพออนไลน์นะคะ ทุกคนบางคนอาจจะคิดว่าเราจำเป็นต้องมีกล้องหรือว่า production ใหญ่ๆนะคะ ซึ่งอ้ำบอกเลยว่าเราไม่จำเป็นนะคะ เรามีแค่มือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายวิว ถ่ายรถ ถ่ายทุกอย่างที่อยู่รอบตัวของเราก็สามารถเอามาขายได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเขาก็จะมาเลือกดูว่าสิ่งที่เขาต้องการเอาไปใช้เนี่ยมันคืออะไร ถ้าเขาชอบรูปภาพที่เราถ่ายหรือว่ามันตรงกับสิ่งที่เขาต้องการนำไปใช้ตรงกับงานของเขานะคะ เขาก็จะซื้อแล้วก็สามารถสร้างรายได้จากตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่าอ้ำเคยขายภาพใน Shutterstock นะคะ ทุกคนเป็นภาพแบบผิวแห้งๆเลย ผิวไม่สวยเลยนะคะ ก็มีคนมาซื้อไปอ้ำคาดว่าเขาน่าจะไปซื้อแบบเป็นแบบรีวิวผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มีแค่มือถือก็สามารถทำได้ลองเอาไปศึกษาดูนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะขึ้นให้ดูนะคะ ว่ามีแพลตฟอร์มอะไรบ้างที่สามารถขายภาพได้นะคะ และวิธีการสร้างรายได้เสริมวิธีที่ ห้า ที่อ้ำจะพาทุกคนมารู้จักนะคะ นั่นก็คือการเทรดผ่าน Trading App นั่นเองค่ะ อย่างเช่นแอป Mitrade นะคะ ที่เป็นแพลตฟอร์มในการเทรดทอง หุ้นคู่สกุลเงินดัชนีต่างๆ แล้วก็สกุลเงินดิจิตอลต่างๆนะคะ ที่เป็นแอปที่มีผู้ใช้ทั่วโลกถึง สองจุดสี่ ล้านคนนะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลต่างๆ มากมายค่ะวิธีนี้นะคะก็จะเป็นการสร้างรายได้แบบเก็งกำไรจากราคาที่มีการเปลี่ยนแปลงในระยะสั้นๆนะคะ แบบไม่เน้นรอปันผล ซึ่งในการเทรดใน Mitrade สามารถเทรดได้ทั้งในตลาดขาขึ้นและขาลง ทุกคนสามารถลองหัดเทรดด้วยบัญชี demo ก่อนก็ได้ค่ะ ในนั้นก็จะมีเงินทดลองอยู่ ห้าหมื่น เหรียญค่ะ ทุกคนสามารถลองใช้เครื่องมือก่อนฝากเงินจริงได้ด้วยนะคะ ฝากเงินขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าสิบ เหรียญค่ะ ดูรายละเอียดในการเปิดบัญชีเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ การเทรดนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถทำรายได้ได้จากการตัดสินใจซื้อขายนะคะ ถ้าหากเราทำได้อย่างถูกต้องนะคะ แต่การเทรดให้ประสบความสำเร็จนั้นนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องมีการศึกษาข้อมูลต่างๆก่อนเทรดด้วยนะคะ การเทรดนั้นเหมาะสำหรับคนที่สามารถรับความเสี่ยงได้และพร้อมศึกษาเรียนรู้เท่านั้น ซึ่งควรเทรดด้วยเงินเย็นเท่านั้นค่ะ คลิปนี้นะคะไม่ได้มีจุดประสงค์ในการชักชวนให้ลงทุนนะคะ ทุกคนทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงโปรดศึกษาก่อนลงทุนนะคะ และทุกคนจะต้องลงทุนหรือว่าเทรดในความเสี่ยงที่ทุกคนยอมรับได้เท่านั้นนะคะ ใครนะคะที่ได้ลองเปิดบัญชีหรือว่าได้ลองเทรดกับ Mitrade แล้วนะคะ สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทุกคน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะอ่าอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ด้วยนะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย